สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการฝึกแบบง่ายๆเลยนะครับ คือการฝึกยิงเร็วฉับพลัน ซึ่ง การฝึกเนี่ย เราจะเลือกแบบไหนก็ได้ครับ จะยิงแบบ double tap ก็ได้ หรือว่าจะยิงแบบ triple tap หรือจะยิงอะไรก็แล้วแต่ครับ เราก็เลือกฝึกของเราว่าเราจะฝึกแบบไหน ฝึกยิงฉับพลันนี่คือเราต้องขึ้นปืนแล้วก็เล็งเป้าหมายให้เร็วที่สุด แล้วก็ยิงให้เข้าเป้าให้เร็วที่สุดครับ อันนี้ผมก็จะใช้ Pro Timer ในการช่วยนะฮะว่าเราเร็วได้แค่ไหน อันนี้ผมจะลองยิงนัดเดียวที่กลางลำตัวก่อนนะครับ เสร็จเนี่ยฮะการยิงนัดเดียว 1.89 ก็นี่นะฮะเข้ากลาง X พอดี ก็ถือว่านี่ครับลองซ้อมดูครับ ถ้าลองซ้อมดูทีนี้ ถ้าจะยิงแบบ double tap เงี้ยเดี๋ยวผมลอง double tap ดูนะฮะ เซฟ 1.40 ครับ มาดูเป้าร้อยรูเดิมไปหนึ่งอีกนัดหนึ่งหลุด อันนี้ผมพลาด ผมก็อย่างว่ายิง double tap ก็ต้องยิงให้เร็วครับ ผมก็ใช้การยิง hip fire ไป หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือทีนี้เราลอง control pair แล้วกัน control pair เดี๋ยวผมเล็งไปที่หัวแล้วกัน ว่ามันจะไวได้แค่ไหน Safe ใช้เวลาไป 2.19 นี่นะฮะ ก็ เล็งไปที่หัวก็เข้า ฟุกเข้าที่หัวทั้งสองนัดนะครับ ก็ลองดูครับ ท่านไปลองดู ถ้าเกิดว่าท่านมี Pro Timer แล้วก็ มาฝึกลักษณะนี้ครับ ก็พยายามฝึก จำกัดจำเขี่ยใช้ลูกกระสุนเท่าที่เรามี เราใช้ลูกกระสุนให้มันคุ้มค่าที่สุดครับ แล้วก็ให้เกิดประโยชน์ในการฝึกของเรามากที่สุด โอเคสำหรับคอนเทนต์นี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ